สวัสดีค่ะ พบกับหมอภัทรแพทย์แผนไทยนะคะ วันนี้หมอจะมาเล่าประสบการณ์ของคนไข้คลินิกที่มารักษากับหมอนะคะ ซึ่งจะมีทั้งการใช้ยาแผนปัจจุบันหรือว่ายาใช้สมุนไพรนั่นเองนะคะ ส่วนการใช้ยาสมุนไพรวันนี้หมอจะมาคุยในหัวข้อเรื่องตรงนี้นะคะ เนื่องจากว่าพบบ่อยมากในคนไข้ที่ใช้ยาสมุนไพรในกลุ่มที่มีการขับเห่อหรือกระทุ้งนะคะ ซึ่งแน่นอนการขับเห่อหรือกระทุ้งเป็นกระบวนการรักษาอย่างหนึ่งของคลินิกสมุนไพรนั่นเองนะคะ แต่ว่าคนไข้บางท่านอาจจะไม่ได้รับยาจาก คลินิกหรือโรงพยาบาลแพทย์แผนไทยโดยตรงทำให้ไม่ได้อยู่ในการดูแลของแพทย์นะคะ ดังนั้นเนี่ยหากคนไข้ท่านใดที่ทานยาที่มีกลุ่มในการขับเห่อหรือกระทุ้งเนี่ยจะต้องมีการระวังอย่างมากเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าคนไข้หลายท่านที่มาที่คลินิกของหมอเนี่ยอันดับแรกเลยพอเขากินยาขับเนี่ยกินขับไปหนึ่งเดือนสองเดือน คนไข้มีการเห่อแดงทั้งตัวเลย แล้วก็มีอาการไข้ขึ้นนะคะ หรือบางท่านเนี่ยมีตุ่มหนองขึ้นบริเวณแขนหรือขาได้ ซึ่งสิ่งสำคัญคือเสี่ยงต่อการติดเชื้อมากนะคะ ถ้าเราขับออกหรือกิน ปล่อยให้มันเห่อหรือบวมแดงทั้งตัวโดยที่เราไม่ทราบว่าเราจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไร ดังนั้นเมื่อคนไข้มาพบหมอที่คลินิกสิ่งแรกที่หมอจะต้องให้ทำก็คือต้องให้พบคุณหมอปัจจุบันเลย เพราะว่าในการที่มันมีการอักเสบแดงเห่อทั้งตัวเนี่ยอาจจะต้องได้รับการรักษากับคุณหมอปัจจุบัน อันดับแรกก่อนนะคะ จากนั้นเมื่อแผลแห้งลงแล้วเนี่ยคนไข้สามารถเปลี่ยนที่จะรักษาสมุนไพรหรือว่าใช้ทางเลือกสมุนไพรเป็นอีกทางเลือกหนึ่งไม่ว่าจะเป็นยากินหรือยาภายนอก แต่ว่ายากินยาภายนอกถามว่ายากินสมุนไพรเนี่ยจำเป็นต้องขับอย่างเดียวหรือไม่ ซึ่งกระบวนการทางแผนไทยมีหลาย เทคนิคหลายกระบวนการหรือหลายตัวยามากเลย บางที่อาจจะไม่ต้องขับไม่ต้องเห่อหรือว่าไม่ต้องกินให้มันกระทุ้งออก หรือว่าบางที่ใช้ตัวยาที่ในการปรับภูมิคุ้มกันภายในร่างกายแทนการขับหรือกระทุ้ง ดังนั้นอาจจะต้องปรึกษาคุณหมอแพทย์แผนไทย ไม่ว่าจะเป็นคลินิกที่ไหนค่ะ ก็ปรึกษาคุณหมอแพทย์แผนไทยโดยตรง เพื่ออยู่ภายใต้การดูแลของคุณหมอนั่นเองนะคะ